ขายคันนี้เพราะอะไรครับ
เพราะพอดีว่าจะไปออกคันใหม่ เป็น GLC ตามเดิม แต่ว่าจะเป็นรุ่นใหม่กว่า
แสดงว่าใช้แล้วติดใจ
ครับใช้ดีฮะ ผมชอบ
เคยเจอปัญหาอะไรบ้างไหม
อ๋อไม่มีเลยครับ ก็ใช้มา 3-4 ปีนี้ไม่เคยมีปัญหาอะไรเลย ไม่เคยจุกจิกไม่เคยเจอปัญหาอะไรเลยครับ
เครื่องยนต์ไม่เคยเจอ เอางี้ถามตัวรถบ้างตัวรถเคยทำสีบ้างไหม
ไม่เคยฮะ อันนี้ไม่เคยเจออุบัติเหตุอะไรไม่สีเดิมๆทั้งคันเลย
โอ้โหเยี่ยมมากๆแสดงว่าขับรักษาจริงๆ
ครับ ครับผมก็ผมเป็นคนรักษารถ เป็นรถที่ขับสนุกประหยัดน้ำมัน แล้วก็คล่องตัวดี เห็นคันใหญ่อย่างนี้ แต่ว่าขับคล่องตัว ก็ฝากถึงผู้ใช้คนต่อไปก็ รักษารถ ขับไปเข้าศูนย์ ผมว่าไม่น่ามีปัญหาอะไรใช้ได้อีกนานเลย ครับ
ตกลงทะเบียน1ขอไข่พอพาน75เฮียนันเอาคืนนะฮะ
ผมขอคืนครับทะเบียน
ไปใส่คันใหม่นะฮะ
ใส่คันใหม่ครับผม
โอเค ไมเลสนะครับวิ่งไปที่ 77,399 กิโลเมตรเท่านั้นเองแกเป็นคนรักษารถจริงๆครับผม confirm ยืนยันได้เลยครับ โอเคครับ